รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก ชวนติดตาม เป็นเรื่องราวความรักของชายหนุ่มหญิงสาว เธอและเขา ต้องพลัดพรากจากกันด้วยความจำเป็นบางอย่าง ขอเชิญท่านผู้ฟัง มาร่วมติดตามว่าเขาและเธอ จะเป็นอย่างไร ใน ครั้งหนึ่งแค่เคยรักกัน
มีอะไรเหรอยายวงเดือน
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แค่นี้นะคะคุณชนิน
ว่ายังไงล่ะยายวงเดือน คุณโต้งโทรมาว่ายังไง
แม่เธอกับคุณชนินน่ะเขาจะมาที่นี่
ฮะ
พวกเขารู้ได้ยังไงอะว่าเธอมาอยู่กับฉัน แล้วยังรู้อีกว่าบ้านของฉันอยู่ที่ไหน เฮ้ย ใครกันนะที่เป็นคนบอกแม่เธออะ
อีเป็นน่าจะใช่คุณริชาร์ดกับหวาหวาแน่เลย
ก็ถ้าไม่โดนบังคับซะก่อน
เออ ไม่อะไรกันนะคะคุณป้าได้ยินร้องซะเสียงหลงเลยตกใจตื่น เดินออกมาดูนี่ล่ะค่ะ
อุ้ยขอโทษนะคะป้าฟักที่ทำให้ตกใจ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่คุณน้อยร้องไห้อย่างนั้นหรือคะตาบวมเชียว
เปล่าหรอกจ้ะป้าฟัก น้อยออกมานั่งรับลมเฉยๆนะ ป้ากลับเข้าไปนอนเถอะ เดี๋ยวน้อยจะเข้าไปนอนเหมือนกัน กะว่าพรุ่งนี้จะเกงานสักวันหนึ่ง ไม่อยากไปเจอหน้าผู้คนเบื่อ อยากจะพักอยู่ที่บ้านยายวงเดือนนี่แหละ อยากจะนั่งปล่อยอารมณ์ให้มันล่องลอยไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจใครทั้งนั้น
ป้าเองก็อยากจะให้คุณน้อยพักบ้าง ดีค่ะดีจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับคุณหญิง ไม่อย่างนั้นคุณน้อยก็ต้องมานั่งอมทุกข์อยู่แบบเนี้ย
เอาอย่างนี้นะคะ น้อยฉันว่าเราย้ายไปอยู่บ้านเพื่อนใช่ไหมแกว่าดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
อ้าว จะหนีใครกันหรือคะ แล้วจะไปกันตอนนี้เลย มันดึกอยู่นะคะ ป้าว่ามันจะอันตรายกลางค่ำกลางคืน เงียบเชียวมันไม่เหมือนบ้านเรา ที่เที่ยงคืนแล้วก็ยังมีรถวิ่งกันให้เกลื่อนถนน
เราย้ายไปแค่ให้เรื่องคืนนี้มันผ่านไปก่อนนะคะป้าฟัก
แล้วคืนนี้มันมีเรื่องอะไรอีกล่ะคะ
คุณแม่กับคุณป้าเจิมจันทร์จะมาที่นี่ค่ะ
คุณพระ
ตอนนี้พระท่านนอนจำวัดหมดแล้วล่ะค่ะไม่สามารถช่วยใครที่ไหนได้แล้วป้าฟัก เรานี่แหละค่ะ ที่จะต้องช่วยตัวเราเองนะคะ
แล้วคุณหญิงทราบได้ยังไงล่ะคะ ว่าเราอยู่กันที่นี่
ก็อาจจะมีคนบอก หรือไม่ก็ โดนบังคับบอกนะคะ
ช่างเถอะค่ะ ใครที่ไหนเขาจะบอกมันก็เรื่องของเขา เดี๋ยวว่าพวกเรา ตอนเนี้ย คงจะต้องรีบแล้วล่ะค่ะอ้าวนั่นใครมาบีบแตรเรียกนายวงเดือน
ตายแล้ว หรือว่าจะเป็นแม่ของเธอยายน้อย
เฮ้ย คุณแม่จะมาเร็วขนาดนี้เชียวเหรอ เอ๊ะฉันว่าไม่น่าจะใช่รถของแม่ฉันนะ อ๋อนี่ไง คุณโต้งอะ
อ้าวแล้วคุณโต้งจะมาทำไมกันคะตอนนี้
อาจจะมารับเราไปอยู่ที่อื่นก่อนนะสิคะ
คุณวันเดือน น้อย รีบเถอะ
เยวงเดือน
ว่าไง
ฉันว่าคุณโต้งมาช่วยพาพวกเราไปอยู่ที่อื่นเร็วเธอเร็วก่อนที่คุณแม่ของฉันกับคุณแม่ของคุณโต้งจะมา
เรื่องนี้น่ะ ผมไม่อยากจะโทษริชากับวาวานะครับ เพราะว่าทั้งคู่โดนคุณหญิงกับคุณแม่ของผมบังคับ อย่าเรียกว่าบังคับเลย เรียกว่าข่มขู่จะดีกว่า ทั้งคู่เลยบอกความจริงนะครับ ว่ามาส่งน้อยกับป้าฟักที่บ้านของคุณวงเดือน
น้อยหนักใจกับคุณแม่ซะจริงเลยค่ะ นับวันคุณแม่ยิ่งจะเอาแต่ใจมากขึ้น คิดอะไรตัดสินใจอะไรก็จะต้องให้ได้ดั่งใจ
แล้วนี่เราจะไปไหนกันดีล่ะคะ บ้านเพื่อนของเดือนน่ะคุณชนินก็ไม่ให้ไปซะด้วย
ถ้าคุณไปบ้านเพื่อนคุณมีเหรอที่คุณป้ากับคุณแม่ผมจะตามไม่เจอผมมีเพื่อนอยู่ในย่างกุ้งเยอะ ผมว่าไปขออาศัยอยู่ที่นี่นั่งสักชั่วโมงสองชั่วโมงพอเหตุการณ์สงบผมค่อยไปส่งคุณที่บ้านดีกว่า
คุณโต้งก็เลยต้องมาลำบากด้วยเลย
โอ้ยเรื่องเล็กน้อย อันที่จริงเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้ที่มันกำลังเกิดขึ้นกับน้อย ผมเองก็มีส่วนอยู่ด้วย ผมจึงอยากจะช่วย น้อยสบายใจขึ้นนะครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณโต้ง
อย่าคิดมากเลยครับ
ป่านนี้ป้าคงจะโดนคุณหญิงกับคุณแม่ของคุณเล่นงานแย่แล้วล่ะ
เอาเถอะจ้ะป้าฟัก ยังไง แล้วก็คงไม่ปล่อยให้ป้าลำบากหรอก
ค่ะ
คราวเนี้ยเราคงจะไม่ยอมอีกแล้วเป็นไงเป็นกันสิคะ ตอนนี้คุณฟิลก็ไม่อยู่แล้วแล้วทีเนี้ย ใครที่ไหนอ่ะจะเข้ามาคุมงานที่ไซต์งาน <sighs> คงจะสนุกละ
อ้าวคุณฟิวไปไหนล่ะครับ
คุณฟิลออกไปแล้วค่ะ
อะไรนะครับ
อ๋อคุณโต้งระวังรถสวนมาระวังค่ะ
ฮะเฮ้ย เฮ้ย
ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
โอ้ ป้าตกใจหมดเลยค่ะโอ้ย
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ สงสัยรถคันเมื่อกี้นี้จะหลับในนี่นะผมหลบทันก็ก่อนจะคว่ำเหมือนกันถนนยิ่งลื่นๆอยู่ด้วย
อุ๊ยหัวโนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ย
ไม่น่าจะโนนะ
คุณรู้ได้ยังไงกันล่ะคะคุณชนินว่าหัวของเดือนน่ะไม่โนกระแทกกระเบาะอย่างแรงเชียวนะคะ นี่ก็ยังมึนๆอยู่เลย
แล้วน้อยล่ะเป็นยังไงบ้าง
ยายน้อยเป็นยังไงบ้างนั่งนิ่งเชียวเธอ
คุณน้อยคะอย่านั่งนิ่งแบบนั้นสิคะป้าใจคอไม่ดีเลยค่ะ เจ็บตรงไหนก็บอกป้ามาสิคะ จะได้ให้คุณโต้งพาไปหาหมอ เอ๊ะ คุณน้อยก็คุณน้อยขาดเข็มขัดนี่คะ มีแต่เราสองคนเท่านั้นที่ไม่ได้ขาดเพราะว่าเรานั่งเบาะหลังกัน
น้อย น้อย เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
นี่ยายน้อย พูดอะไรออกมาหน่อยสิอย่านั่งนิ่งแบบนี้
น้อย น้อย
ยายน้อย
เอ๊ะน้อยนั่งตาลอยเลยนะครับป้าฟักเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าก็ขับไปที่โรงพยาบาลดีกว่านะครับผมเพิ่งจะขับมาเลยเมื่อสักครู่นี้
ดีๆค่ะคุณโตงเผื่อคุณน้อยของป้าเป็นอะไรขึ้นมาจะได้รักษากันได้ทันท่วงที
ฉัน
น้อย
น้อย
น้อยเป็นไงบ้างอะ
ฉันจำได้แล้ว ฉันจำได้แล้ว
อะไรนะ
อะไรนะ น้อย น้อยนึกอะไรออกอย่างนั้นเหรอ
นั่นสิยายน้อยเธอจำอะไรได้
อุ๊ย รู้ว่าคุณน้อยจำได้แล้ว ความทรงจำช่วงที่ขาดหายไป กลับคืนมาแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคุณน้อย ตอบป้ามาสิคะคุณน้อยคะ อย่านั่งนิ่งอย่างนั้นสิคะ
น้อยไม่ทราบ
คุณน้อย
น้อยจำได้แค่ว่า ครั้งหนึ่ง น้อยกับนายฟิล เราเคยรักกันค่ะ
คุณน้อย <laughs> คุณน้อยจำได้แล้วใช่ค่ะใช่ค่ะคุณน้อย ความจำของคุณน้อยกลับมาแล้วค่ะ
จริงเหรอเนี่ยตายแล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะยายน้อย ว่าความทรงจำของเธอจะกลับมาแล้ว มันเหมือนในหนังเลยอะที่อยู่ๆความจำที่ขาดหายไปมันก็สามารถกลับคืนมาได้
เราเริ่มเข้าใจอะไรได้หลายๆอย่างแล้วล่ะ นี่ละมั้งที่น้อยไม่ค่อยจะยินยอมแต่งงานกับเราสักทีเหตุเพราะว่าน้อยเคยรักกับฟิลมาก่อนนี่เอง แต่น้อยไม่ยอมบอกกับใคร แต่บังเอิญช่วงไม่ค่อยเข้าข้าง น้อยเกิดอุบัติเหตุความจำเสื่อมบางช่วง และจำเพาะเจาะจงจะต้องมาเสื่อมช่วงที่น้อยกับนายฟิลรักกัน โธ่ น้อย ผมสงสารน้อยจังเลย อะไรก็ตามที่จะทำให้น้อยสบายใจ และเรื่องราวดีๆของชีวิตน้อยกลับมาได้ผมจะรีบทำทันที
นายฟิล นาย
โธ่ คุณน้อยของฟัก พอความทรงจำกลับมา คนในความทรงจำกลับหนีหาย ทำไมโลกใบนี้ มันถึงไม่ค่อยจะยุติธรรมเอาซะเลย
ตกลงคุณฟิลไปไหนล่ะครับ
เขาหนีไปทำงานที่บังคลาเทศนะคะ
ผมจะไปตามเขาเอง
จริงเหรอคะคุณชนินที่คุณจะลงทุนไปตามในฟิลมาให้ยายน้อยนะคะ
จริงสิครับผมนะมีเพื่อนทำงานอยู่ที่นั่นหลายคน ไม่ว่าจะเป็นหมอนักธุรกิจ รับรองเลยว่าหาไม่ยากหรอกครับ
แหม คุณนี่น่ารักจริงๆเลยนะคะ
ขอบคุณที่ชมครับอะไรก็ตามที่จะทำให้น้อยมีความสุขผมจะรีบทำ
ขอบคุณค่ะคุณโต้ง
ผมเข้าใจความรู้สึกของน้อยนะ ผมเองก็ไม่ทราบมาก่อนเหมือนกันว่า น้อยเคยรักอยู่กับนายฟิล เรื่องแบบนี้ คนส่วนมากไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ว่าความรู้สึกของคนที่มีอดีตมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะคุณโต้ง ป้าน่ะอยู่ใกล้ชิดคุณน้อยมาทั้งชีวิต ที่คุณโต้งพูดมาเนี่ยมันใช่เลยนะคะ
ที่แท้ นายฟิลกำลังหนีเราเพราะว่านายฟิลโดนคุณแม่ของเรากีดกันนั่นเอง จนเรามาเจอนายฟิลที่นี่ นายฟิลคงจะรู้ว่าเราถูกมั่นกับคุณโต้ง นายฟิลคงจะยิ่งเสียใจเข้าไปใหญ่ แถมคุณแม่ยังมาเจอเขาให้อีก เรื่องราวมาเลยลุกลามใหญ่โต แต่นายจะรู้ไหม ว่าในหัวใจของฉัน มันก็พังยับเยินไม่ต่างอะไรไปจากนายหรอก นายฟิล ใจของฉันมีแต่ความหม่นหมอง แค่มีลมหายใจอยู่ไปวันๆเท่านั้น ฉันรู้ ว่านายก็คงกำลังเสียใจ ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับฉันสักเท่าไหร่หรอก แต่ดีหน่อย ตรงที่คุณโต้งยื่นมือเข้ามาช่วยตามหานาย ใจของฉันก็เลยมีสีชมพูขึ้นมา นายอย่าหนีฉันไปไหนอีกเลยนะนายฟิล
เดี๋ยวผมขับรถไปถึงที่หมายผมจะรีบโทรไปที่บังกลาเทศ สายๆของพรุ่งนี้ผมจะรีบบินไปเลย
รวดเร็วทันใจดีจังเลยค่ะคุณชนิน
ผมอยากจะให้น้อยมีความสุขผมอยากจะเห็นรอยยิ้มของน้อย
ป้าซึ้งใจแทนคุณน้อยจริงๆนะคะคุณโต้ง
ขอบคุณคุณโต้งมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ โดยฑีฆา ชานชาลา ขอเชิญติดตามรับฟัง รามัญการละคร ได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานของพวกเรา ด้วยการกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ